ป้าหนูตาลคนใจบุญ มากินไอ้ ช็อกโกแลตกาแฟดำ กับช็อกโกแลตสกาโน่ เป็นพังผืดจะเริ่มหายแล้วจ้า
อ๋อ เมื่อก่อนป้าไปหาหมอ คุณหมอบอกว่าเป็นพังผืดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อาการเป็นยังไงคะที่เป็นพังผืดอะค่ะ
มันก็มึนหัว
มึนหัว
มึนขามึนหัว
อ๋อ มึนขา มึนหัว
จ้า
เป็นมานานหรือยังคะ
มานานแล้วหลายปีแล้วจ้า
เนาะ มึนหัวตลอดใช่ไหมคะ
จ้า
อืม แล้วป้าเป็นพังผืดเนี่ยอาการมันลักษณะมึนอย่างเดียวเลยเหรอคะแล้ว
มึนมึน มึนแล้วก็ชาขึ้นไปหมดตามหัวนะ
ชาด้วย อ๋อ ไปโรงพยาบาลหรือไปคลินิกคะที่ไป
ไป คลินิกก็ไปสองครั้ง
อ๋อ
ฉีดยา
ไปฉีดยา
ไอ้ร้านหมอทุ่งชาย
ค่ะ แล้วไม่ดีขึ้นถูกไหมคะ
ไม่ดีขึ้นจ้ะ
ค่ะ แล้วป้ามากินสูตรผสมถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ กินสูตรไหนคะ ป้าโชว์หน่อยสิคะ
สูตรนี้
ค่ะ
แล้วก็นี้
ค่ะ
แล้วก็นี้
ค่ะ รวมกัน3อย่าง
จ้า
ก็คือมีกาแฟสกาโน่ มีกาแฟดำ
จ้า จ้า
แล้วก็ผสมช็อกโกแลต
จ้า
เข้าไปใช่ไหมคะ
จ้า
ค่ะ แล้วตัวยาล่ะคะ ป้ากินอะไรอยู่คะ
กินได้ สกาโด
ค่ะ
แล้วก็ราก
ค่ะ
แล้วก็ดอก
ค่ะ
สามอย่างจ้ะ
ค่ะ พอกินเข้าไปแล้วสูตรนี้ปรับสูตรใหม่
จ้า
อาการที่เป็นพังผืดดีขึ้น
จ้า
ค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงคะ รู้สึกโล่ง
เส้นมันก็จะลอยขึ้นมั่ง
เออๆค่ะ
มึนก็ไม่ค่อยมึนเท่าไหร่
ไม่มึนแล้ว
มันมึนฝ่าเท้า
ค่ะ
จ้ะอย่างนี้มันเบาหน่อยนะจ้ะ
เบาแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
อืม
เพิ่งทานได้เดือนนึง
อ๋อ ปรับสูตร1เดือน
จ้า
รู้สึกดีขึ้นเลย
จ้า
ค่ะ ลองบอกเพื่อนๆให้มากินสูตรอย่างป้ามั่งสิคะ
ให้เพื่อนๆไปกินอย่างป้าด้วยนะจ๊ะ
อืม ค่ะ ป้าหนูตาลเป็นพังผืดนะคะ ที่หัวแล้วก็ที่
ตามตัวตามเส้น
ตามตัวตามเส้นนะคะ
จ้า
พอมาใช้ปรับสูตรของ การกินยานะคะ ตัวนี้ ป้ารู้สึกดีขึ้นถูกไหมคะ
จ้า
โอเคค่ะ
ไปฉีดยาโรงพยาบาลหลายปีแล้วเส้นตรงนี้มันโอ้โห ฉีดยาถูกเส้นแล้วมันปวด
ค่ะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่พอมากินอันนี้มัน